มีน้องผิวแทนขึ้นมา น่าจะได้1,300นะผม โอ้โห รับรางวัลไปเลย
โจรสลัดไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป
เอาละครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตนะครับผมก็วันนี้ก็มากับเกมใหม่นะเกม Bikini Paradise นะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวคร่าวๆผมจัดไปรอบแรก 5 บาทไปก่อนนะครับ80 รอบ เขาเรียกว่าหมุนทิ้งหมุนทิ้ง เกมพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าไม่แจกเราตั้งแต่แรกหรอก นะเขาก็จะแบบมาแจกเราที่หลังอ่ะเราก็ต้องแบบหมุนทิ้งไปก่อนลองเชิงไปก่อนดูไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรก็ว่าไปนะผมอ้าวสาวๆมาครับผม มีทั้งหมด4คนนะในเกมนี้4หรือ5วะนี่น้องดำน้องดำอ๋อพูดน้องดำไม่ได้จะเป็นการบูลลี่น้องเขานะน้องสีแทน ว้าว สัญลักษณ์ Y ก็ง่ายๆนะผมก็น้องๆพวกนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y ให้กับเรา หมุนไป เอ้ยเมื่อกี้ทุนเท่าไหร่น่าจะประมาณ30,000เอ้ยไม่ใช่30,000 13,500มั้งประมาณอุ้ยเมื่อกี้แตกใหญ่แตกใหญ่ เย้ มี Y มาแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเมื่อกี้ K มาครับผม เกมนี้ต้องพูดระวังนะ <laughs> จะพูด K บ่อยๆไม่ได้นะ สาวๆเยอะ <laughs> 10เหงาเหงาไป เหงาไปดิมี scatter มาแต่ว่ามาทีละตัวนะเนี่ยมาทีละตัวมาทีละตัว ได้ scatter ทีละตัวนะมันต้องได้3ตัวพร้อมกันนะผมเราถึงจะเข้า โหมด free spin ของเกมนี้นั่นเองนะผมก็ นี่ไงมารัวๆเลย scatter แต่ไม่เข้า10กับ J มาครับผม เหลืออีก16รอบแล้วเดี๋ยวหมดรอบผมก็จะปรับ bet เพิ่มนะครับผมเป็นสัก20ก็พอ ได้ถ้วย ไม่ใช่ถ้วยแก้ว เนี่ยวาย สวยงามครับน้องสาวน่ารัก เดี๋ยวเรา ปรับ bet เพิ่มเป็น20แล้วกันนะครับผม20 20อ่ะโอเคยืนยันกดไปสัก80รอบนะครับผม เอ้ยเอ้ยเฮ้ยกดปุ๊บรอบเดียวเข้าเลยนะผมปรับ bet ทีเดียวเพิ่มปรับ bet ปุ๊บเข้า scatter เลยนะครับผม อันนี้ก็คือถ้ามีสัญลักษณ์ Y นะ ดอกแรกก็มาเลยครับผมกี่ร้อยเนี่ย500ละ500นึกว่าจะขึ้นไป600นะผมก็คือถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์ Y อยู่ขอบๆนิดนึงอ่ะเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลยนะเห็นไหมป้าบลงมา1น้ำนะครับผม อีก4รอบเนี่ยป้าบอีก2น้ำ น้องบิกินี่สีฟ้ากับน้องบิกินี่สีเขียว ป้าบขึ้นมาอีก2น้ำ คูณ2กับคูณ4เหลืออีก3รอบครับผม หมดแล้วป้าบอ่ะหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้วนะครับผม มีน้องผิวแทนขึ้นมา น่าจะได้1,300นะครับผม โอ้โห รับรางวัลไปเลย ดอกเดียว1,300ปกติกดกันกี่ดอกครับ <laughs> ดอกเดียวนะ ก็ พอแล้วนะผมพอแล้วพอแล้วรีวิวเศร้าไม่ใช่เศร้าๆรีวิวสั้นๆวันนี้นะครับผมก็ได้กำไรมาประมาณ1,000นะครับผมไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะผมมันคงไม่แจกผมอีกแล้วแหละวันนี้นะ ได้ของมันมาแล้ว หรือเพื่อนๆคิดว่าตัวเองดวงดีนะผมก็ไปเสี่ยงกันเองเลยนะผมที่ biogaming1 นะครับผมแจกทุกวันอยู่แล้วเว็บนี้นะผมสำหรับคลิปนี้หลามแดงช่องโจรสล็อตของผมก็ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวเกมอะไรหรือว่าแจกเครดิตฟรีหรือเปล่านะครับผมโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ
โจรสล็อตไป